ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนยอมรับเป็นครั้งแรกว่ามีทหารยูเครนกำลังปฏิบัติภารกิจทางทหารอยู่ในภูมิภาคเบลโกรอดของรัสเซียเพื่อปกป้องดูแลความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ของยูเครนซึ่งมีพรมแดนติดกับภูมิภาคเบลโกรอดโดยก่อนหน้านี้ยูเครนส่งกำลังทหารข้ามพรมแดนเข้าไปโจมตีในภูมิภาคเคิร์สทางด้านตะวันตกของรัสเซียเมื่อแปดเดือนก่อนแม้ว่าปัจจุบันนี้รัสเซียจะสามารถยึดคืนพื้นที่ส่วนใหญ่ในภูมิภาคเคิร์สกลับมาได้แล้วก็ตามแต่ผู้นำยูเครนยังคงยืนยันว่าปฏิบัติการทางทหารในเคิร์สของยูเครนนั้นถือว่าประสบความสำเร็จเพราะช่วยให้ดึงสรรพกำลังของรัสเซียออกจากภูมิภาคโดเนตสทางตะวันออกของยูเครนมายังภูมิภาคเคิร์สทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคโดเนตสนั้นปลอดภัยมากขึ้นนอกจากนี้ผู้นำยูเครนยังบอกด้วยว่าเป้าหมายหลักของยูเครนในเวลานี้คือการปกป้องแคว้นซูมีและแคว้นคาคิฟในพื้นที่ชายแดนของยูเครนจากการรุกรานของรัสเซียที่บุกเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้านกองพันเครื่องจักรกลที่ สี่สิบเจ็ด ของยูเครนเผยแพร่ภาพคลิปวิดีโอถ่ายจากอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนในสื่อสังคมออนไลน์เทเลแกรมเป็นภาพการโจมตีในภูมิภาคเบลโกรอดของรัสเซียเมื่อวานนี้ เจ็ด เมษายนและระบุว่าเป้าหมายของการโจมตีเป็นทหารรัสเซียที่รวมตัวกันอยู่ในบ้านหลายหลังขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงว่ากองทหารรัสเซียสกัดกั้นการบุกภูมิภาคเบลโกรอดของยูเครนและยึดนิคมคาเทรินอฟกาในภูมิภาคโดเนตสและโจมตีกองกำลังยูเครนและยุทโธปกรณ์ในทิศทางต่างๆมากมายในช่วงวันที่ผ่านมาโดยมีการสู้รบถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งในแนวหน้าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา